อ่า
อืมอ่ะ
โอเค
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวป้อนพี่เขา
อ่
อ๋อ
เอ้
า
อยากนุ่มนวล
ยอร่อยไหมครับหวานไหมครับ
นะ
เอ้ยหวานหอมอร่อยละมุนนะครับผม
พี่ อาจจะเปลือง
เอ้ย โอ้
เอาตาเจมป้อนตาเจมป้อน
เออขอเจมป้อนหน่อยเจมป้อนหน่อย
โอ้ผมป้อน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 เลยครับ
อ่า
มามามา
เราอุตส่าห์หาได้ผู้ชนะมาแล้ว
เดี๋ยวให้
อาจีน่าถือหนะครับ
เป็นไง ครับผม
เจมส์ดีๆนะเจมส์
ขอแบบ หวานหวาน
เจมส์
เอาเดี๋ยวคือตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะคือตอนเนี้ยเริ่มระแวงแล้วว่าเอ๊ะเราต้องแบบว่า
ครับ
ป้อนเขายังไงดี
ขอซีนหวานๆนะคะ
เจมมือนิ่งๆหน่อยเจมมือนิ่งๆนิ่งๆนะจะ นิ่งๆหน่อยเจม
เจมส์
มันน่าจะไกลเกินไปครับ
เจมส์
เข้าไปใกล้อีกนิดนึง
เดี๋ยวผมจะพยายามอีกนิดนึงแล้วกัน
โอเคโอเคเห็นว่ามือสั่นนะ
ครับ
เจมส์ระวังฟันพี่เขาด้วยนะระวังฟันพี่เขาหักนะเจมส์ อย่าไปก๊อกฟันพี่เขานะ ไม่เอานะ โอ้โห
เออ เออ
โอเค
เออ
ฉันนี่ลุ้นไปด้วยเลย
ผมลุ้นตัวเกรงเลยครับผม
คือหลังจากนี้พี่เขาอาจจะไม่มองเจมเป็นพระเอก